พบกับเข็มเหล็กโคราชนะครับผมครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทโตโคมินะครับอิเล็กทรอนิกส์จำกัดนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งเข็มเหล็กนะครับฐานรากเพื่อรับเครนนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ในพื้นที่โรงงานของบริษัทโตโคมินะครับ อันนี้บริษัทโตโคมิอยู่ที่ อำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า วิธีการติดตั้ง แบบไหนยังไงแล้วก็พื้นที่ในการติดตั้ง เป็นแบบไหนนะครับ จะแคบ ในพื้นที่แคบไหมอะไรไหมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับผมครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราวิธีการเจาะ ในพื้นที่แคบนะครับ ระหว่างที่เราเจาะเนี่ยมันจะมีพื้นที่ของวางเครื่องจักรอยู่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรภายในโรงงาน แล้วก็ อันนี้เราก็วางหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการ coring นะครับ coring เจาะไว้ที่เราวางหมุดไว้นะครับ เราเจาะเอาปูนออกนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นโรงงานมันจะเป็นพื้นคอสลออยู่แล้ว เราจะทำการเจาะเอาปูนออกก่อน แล้วก็ค่อยเอา เข็มเรา ปั่นลงไปนะครับ เพื่อว่าจะวางรับตัวโครงสร้างของตัวเครนนะครับ อันนี้เราก็ coring ไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ที่เรา coring เสร็จแล้ว อันนี้เรา coring เสร็จแล้วครับนี่ปูนที่ของพื้นที่โรงงานเขาก็จะหนาประมาณ15 เซนนะครับนี่นะครับ อันนี้เราก็จะทำการ coring จนตลอดแนวนะครับ ตลอดแนวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ จนถึงไปสุดนู้นนะครับ สุดกำแพงข้างหลังนะครับ แล้วก็เพราะว่าเครนอ่ะมันจะต้องวิ่งขนาบกันสองข้างนะครับ แล้วตรงนี้ต้อง หมุดตรงนี้จะต้องได้ center กันนะครับ เพื่อว่าเวลาเครนมันวิ่งมันจะได้ balance กันทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยว ก็อันนี้อยู่ในขั้นตอนของการ coring ปูนอยู่นะครับ เดี๋ยวเวลาตอนปั่น เข็มเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปั่นยังไงนะครับ ในพื้นที่แคบนะครับ ครับตอนนี้เราถึงขั้นตอนในการติดตั้งเข็มในที่แคบนะครับผมตอนนี้เราจะติดตั้งโดยการใช้ hand drive นะครับ hand drive เครื่องมือตรงนี้เหมาะสำหรับการติดตั้งในที่แคบนะครับ เราติดตั้งไปแล้วหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับ เรามาดูต้นที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ ต้นที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแผ่นหน้าแปลนของเราเนี่ยหน้าแปลนของเข็มเหล็กของเราเนี่ยจะเสมอกับตัวเพจนะครับ เสมอตัวปูนนะครับ เพื่อว่า โครงสร้างของตัวเครนนะครับ ก็จะมีแผ่นเพจเพื่อว่าจะมาเชื่อมต่อกับตัว หัวเข็มของเรานะครับ จะยึดด้วยการขันน็อตขันสกรูนะครับ แล้วก็นี่เราติดตั้งไปแล้วหลายตัวนะครับ ในที่แคบจริงนะครับ เป็นที่แคบนะมีแต่เครื่องจักรนะครับ อันนี้ทางเข็มเหล็กโคราชของเราก็ ฝากด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อให้ทางเข็มเหล็กโคราชนะครับ ใช้บริการนะครับ สามารถติดต่อมาที่ 065-7160841 นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่อีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook นะครับFacebook เข็มเหล็กโคราชนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เข็มเหล็กโคราชนะครับ ก็ ทางเราก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สำหรับเข็มเหล็กโคราชก็ขอนำเสนอโปรเจกต์นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ